สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ในช่วงอบจแห่งการให้บริการนะครับในโครงการภูเก็ตแคร์วันนี้เราลงเป็นพื้นที่นะครับที่รับผิดชอบของรพสตเชิงทะเลและก็บางเทานะครับวันนี้โชคดีครับเราได้มีนายแพทย์นะครับผอ.จากโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับคือนายแพทย์อนันต์โลหะพัฒนาบำรุงนะครับท่านได้รับเกียรติวันนี้นะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็มาเยี่ยมอาการแล้วก็การ แนะนำนะครับนายแพทย์ว่าการดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็การทำกายภาพเบื้องต้นให้กับเขตรับผิดชอบของรพสตของเชิงทะเลแล้วก็บางเท่านะครับว่าวันนี้มีบรรยากาศบรรทุกบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เอาสมชของ ตำบลเชิงทะเลนะครับพาไปเยี่ยมชมเขตรับผิดชอบของท่านนะครับเดี๋ยวตามพวกผมไปได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นเคสแรกนะครับในรับผิดชอบของรพสตตำบลเชิงทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะครับว่าอาการทานมันผือบางครับของนายออบนะครับแล้วก็นายเพชรนะครับจากโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับผอจากโรงพยาบาลอบจภูเก็ตมาเองเลยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอันสูงนะครับเพราะว่านายเพชรอนันต์โลหะพัฒนาบำรุงนะครับเดี๋ยวท่านจะได้แนะนำนะครับและการดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็การทำกายภาพเบื้องต้น นะครับวันนี้ยังคาดไม่ได้นะครับโครงการดีๆนะครับคือนำโดยท่านนายกไพบูลย์อุปสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับมีโครงการดีๆวันนี้นะครับเดี๋ยวตามผมไปนะครับว่ามีบรรยากาศมันผือบ้างนะครับแล้วก็เพจแนะนำมันผือบ้างครับตามครับ
ถ้าเป็นข้างขวามันจะพูดไม่ค่อยชัดใช่ไหม ที่ตรงนี้มันเริ่มเกร็งแล้วต้องพยายามยืด ไม่ต้องยืด
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่เขตแรกนะครับของรับผิดชอบของรพสตเชิงทะเลนะครับและก็ให้แพทย์จากโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับคือนายแพทย์ อนันต์นะครับโลหะพัฒนาบำรุงนะครับเป็นผอ.โรงพยาบาลอบจภูเก็ตเองนะครับเดี๋ยวแกจะได้ ท่านจะได้แนะนำนะครับการดูแลสุขภาพของลุงนะครับแล้วก็การทำกายภาพเบื้องต้นให้กับลุงได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
คนไข้ที่ มีอาการอ่อนแรงซีกขวาทั้งซีกนะครับ
จ้าจ้า
ตอนซีกขวานี่ขยับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวิธีการก็ต้องนวดอย่าให้มันติดมากกว่านี้เนาะอย่าให้กล้ามเนื้อมันแข็งต้องคอยนวดแล้วก็ที่สำคัญคือการพลิกตัวเพราะว่าถ้าเกิดทิ้งไว้นานเกิน15นาที มันจะเกิดแผลกดทับถ้าแผลกดทับมันมีการติดเชื้อจะลุกลามได้ประการที่สำคัญคือท่านยังกลืนได้อันนี้เป็นข่าวดีเพราะสามารถทานอาหารอ่อนอาหารแข็งได้เวลาให้ทานอาหารก็ต้องใช้หัวสูงขึ้นสัก 20-30 องศาเพื่อไม่ให้เกิดการสำลักนะซึ่งทำได้ดีนะครับคุณลุงไม่มีแผลกดทับเลยก็ถือว่ามีการดูแลที่ถูกต้องถูกหลักวิธีถือว่าท่านได้ดูแลได้ดีมากนะครับ
ว่างขึ้นมาเขาโตไม่ตีผึ่งให้กิน
ครับ
แล้วก็กายภาพมีอะไรเพิ่มเติมไหม
โคน พอครับพอจะตอนเถียงนี่ทำหาให้กิน
ครับ
รู้อะไรก็ไป
ญาติผู้ป่วยยังไงบ้างครับ
ก็เรื่องของกายภาพบำบัดนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือมีปัญหาว่า คนไข้ไม่สามารถขยับตัวเองได้นะคะ ตรงนี้ก็อยากจะให้ญาตินะคะช่วยพยายามขยับตอนนี้จะมีบางข้อต่อที่เริ่มยึดติดไปแล้วนะคะ อาจจะต้องแนะนำไปทางอสมด้วยนะคะรบกวนยังไงช่วยมาแนะนำสอนญาติในการขยับข้อต่อด้วยนะคะ โดยเฉพาะข้างขวาตอนนี้เนี่ยแนะนำให้ญาติเอาตรงปลายเท้ามาวางเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาวางเท้าแล้วเนี่ยจริงๆคนเราเนี่ยปลายเท้ามันจะตก มันทำให้เอ็นตรงช่วงข้อเท้ามันหดสั้นขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่มีปัญหาเรื่องปอดนะคะ อาจจะต้องให้ทางอสมแนะนำเรื่องของวิธีการเคาะปอดนะคะ ระบายเอาเสมหะออกมาตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะฝากไว้ก็คืออยากให้ญาตินะคะให้กำลังใจกับคนไข้หน่อยนะคะ ก็อาจจะต้องให้ญาตินำคนไข้เนี่ยออกนอกบ้านบ้างนะคะ ก็ได้ทราบมาว่าเคสนี้ค่อนข้างที่จะดูแลดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าตัวภรรยาของตัวคนไข้นะคะ ก็เอาคนไข้ลงรถเข็นเนาะแล้วก็ออกไปข้างนอกบ้าง ได้ไปเจอผู้คนข้างนอกบ้างนะคะค่ะ
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าในการดูแลสุขภาพดีบนพื้นนะครับในการดูแลสุขภาพจิตนะครับไม่ว่าลูกหลานภรรยามาอยู่ดูแลใกล้ชิดกับผู้สูงอายุนะครับก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นในการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับคุณป้าครับพอดีวันนี้ท่านนายกไพบูลย์ อุปสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านติดภารกิจนะครับท่านได้ส่งนายเพชรนะครับพ่อออกจากโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนี่เองนะครับมาเยี่ยมในวันนี้นะครับป้ามีความรู้สึกเป็นเปื้อบ้างนะครับในการมาเยี่ยมไล่คนวันนี้ครับ
บายใจป้าบายใจเลยป้าเห็นว่าก็มากันดีใจบายใจเลย
คุณป้าดูแลคุณลุงได้ดีมากนะ
ลงนะ จ้าป้าดูอยู่คนเดียวเลยซึ่งลูกเอาแต่ซื้ออาหารมาให้
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับคือคุณป้าดีใจนะครับวันนี้มีทีมงานนะครับ นำโดยท่านนายกไพบูลย์ อุปสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ท่านนายแพทย์นะครับผอ.โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะครับแล้วก็ทีมงานจากรพสต.ตำบลเชิงทะเลและก็อสมชที่น่ารักนะครับที่มาเยี่ยมในวันนี้นะครับ